สวัสดีครับ พบกับเกษตรสำมะปี๋ เฮฮาพาไปหลอน คือเก่าคือเดิมครับผม ค่ำคืนนี้ได้นำเรื่องราวหลอนๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ สำหรับเรื่องราวค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของถนนสายหนึ่ง ที่มุ่งหน้าไปภาคเหนือของประเทศไทย ผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่า ถนนหลอนสายขึ้นเหนือ เรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเป็นนามสมมุติของเจ้าของเรื่องว่า คุณทีนะครับ คุณทีเว้าให้ฟังว่า คุณทีกับแฟนได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปถึงตอนประมาณตี 5 กว่าๆ ช่วงประมาณตี 2 ระหว่างขับรถอยู่แถวจังหวัดลำพูน คุณทีเว้าให้ฟังว่า ลาวเห็นผู้หญิงอุ้มเด็กน้อยเดินอยู่ข้างถนน ข้างทางมืดหลายครับ ตอนนั้นผมก็สงสัยว่าสิจอดรถลงไปถาม แฟนผมหลับอยู่ในรถ ผมจอดรถ แฟนผมสะดุ้งตื่นขึ้น แล้วก็ถามผมว่า จอดเฮ็ดหยัง ผมลดกระจกแล้วถามผู้หญิงที่เดินอุ้มลูกอยู่ว่าสิไปไส เขาเว้าตอบกับผมเป็นภาษาเหนือ จับใจความได้ว่ากำลังสิเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ แต่ระหว่างทางรถทัวร์ที่เขานั่งมานั้นไล่เขาลงระหว่างทาง ผมเลยบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่า ติดรถผมไปก็ได้ ไปทางเดียวกัน แล้วค่อยไปต่อรถกลับบ้านเอาอีกทีหนึ่งตอนฮอดจังหวัดเชียงใหม่ แต่พอผมบอกให้ขึ้นรถ แฟนผมกลับสะกิดผมว่า เธอ เธอ บ่เอาเด้ บ่ให้ขึ้น รถคุณทีเพิ่นบอกว่ารถเพิ่นเป็นรถกระบะสี่ประตู ก็เลยบอกกับแฟนว่า เบาะหลังก็นั่งได้ บ่เห็นเป็นหยังเลย แต่แฟนผมกลับบ่ยอม โวยวายใหญ่เลย บ่เอา บ่เอา บ่ให้ขึ้น ไปเลย บ่ต้องรับ ไปเลย ไปเลย บ่ต้องไปสนใจ ผมก็งง อิหยังวะ เห็นผู้หญิงแค่อุ้มลูกมาจั่งซี้ คือสิใจร้ายใจดำ บ่ยอมรับเขาไปนำ แถมยังขึ้นเสียงโวยวายอีกต่างหาก ผมเลยให้ผู้หญิงอุ้มลูกขึ้นนั่งท้ายกระบะ เธอปีนขึ้นท้ายกระบะ แล้วก็นั่งลงตามปกติ ระหว่างทาง แฟนผมบ่ฮู้เป็นหยัง เอาหมอนปิดหน้าแล้วก็นั่งไห้ ผมคิดว่าเธอคงสิเคียดให้ผมแน่ๆ เลย ระหว่างทาง ผมกับแฟนเลยบ่ได้คุยกัน ช่วงประมาณตี 3 ผมถึงตรงเส้นคลองชลประทาน ขาเข้าเมืองเชียงใหม่ บ้านป่าจี้ อยู่ดีๆ รถผมก็ส่ายไปส่ายมา ผมพยายามบังคับรถให้ตรง แฟนผมแฮ่งไห้ดังขึ้นกว่าเก่า บอกแล้วว่าบ่ให้รับมานำ บอกแล้วบ่ให้รับมานำ ผมตกใจ หันไปเบิ่งท้ายกระบะ เห็นผู้หญิงคนที่ผมรับมานำ เอาปากคาบเด็กไว้ แล้วก็นั่งยองๆ อยู่ตรงฝาปิดท้ายกระบะ โยกโตไปมา ตาจ้องมาอยู่ที่ผม เอาแล้วไง เจอดีเขาแล้ว ในเวลาเดียวกัน ช่วงทางตรงนั้นเป็นทางโค้ง ผมคิดว่าจั่งใดรถผมต้องหลุดโค้งแน่นอนเลย เพราะมาด้วยความเร็ว ผมเหยียบเบรกรถก็บ่ยอมหยุด ได้ยินเสียงมาจากท้ายรถ เฮาไปอยู่ตวยกันบ่ เฮาไปอยู่ตวยกันบ่ ตอนนั้นคุณทีบอกว่า คุณทีคิดหยังบ่ออกเลย แฟนของคุณทีก็เอาแต่นั่งไห้อย่างเดียว ผมเลยนึกถึงพ่อถึงแม่ ซอยลูกแหน่พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ซอยลูกแหน่ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เจ้าของได้นับถือ ให้มาซอยให้รอดพ้นจากภัยอันตรายในคราวนี้นำแหน่เด้อ ในจังหวะเดียวกัน ผมก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่น เสียงกรี๊ดยาวดังมาจากทางท้ายรถ สักพักหนึ่งรถผมก็ค่อยๆ ชะลอความเร็ว และผมก็ลองเบรกย่ำๆ ให้รถหยุด รถก็ค่อยๆ หยุดจนหยุดสนิท ผมมองไปหน้ารถ เป็นขอบถนนแล้วครับ อีกประมาณฟุตหนึ่ง รถผมก็ตกลงไปแน่นอน ผมหันไปเบิ่งทางท้ายรถ บ่มีหญิงสาวคนนั้นแล้ว หันไปถามแฟน เป็นอิหยังบ่ ผมถามเขาแล้วบอกเขาว่าปลอดภัยแล้ว บ่ต้องย้าน ก็ปลอดภัยแล้ว แต่แฟนคุณทีก็ยังบ่หยุดฮ้องไห้ คุณทีก็เลยรวบรวมสติ แล้วก็ขับรถมาถึงที่พัก ที่คุณทีได้จองเอาไว้ในตัวเมืองเชียงใหม่ เมื่อคุณทีกับแฟนตั้งสติได้ ก็เลยได้มานั่งเว้ากันว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ มันเกิดอิหยังขึ้น แล้วก็มันคืออิหยัง คุณทีได้ถามแฟนว่า เธอรู้เรื่องบ่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังเธอคือมีอาการแบบนั้น ตั้งแต่เฮาฮับผู้หญิงคนนั้นกับลูกขึ้นรถ เมื่อแฟนคุณทีสงบสติอารมณ์ได้ ก็เลยเว้าให้คุณทีฟังว่า แฟนคุณทีเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่า ผู้หญิงคนที่คุณทีรับขึ้นมาเทิงรถนั้น คือใส่ชุดคนเหนือโบราณ เสื้อผ้าขาดๆ เก่าๆ ที่อุ้มอยู่ก็เป็นท่อนไม้ หน้าขาวๆ แต่มีเหมือนเลือดไหลที่ตา เธอเห็นแบบนั้น แต่เธอบ่กล้าบอกคุณที เพราะว่าย้านคุณทีย้าน เรื่องราวทั้งเบิดที่คุณทีกับแฟนเจอมา ก็คือเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าขานสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนสายนั้น ซึ่งบ่แม่นแต่คุณทีกับแฟนเท่านั้นครับ ที่ได้พบเจอความหลอน พบเจอเรื่องราวหลอนๆ แบบนี้ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งเบิดของคุณที ที่ผมได้ไปเก็บเกี่ยวเอามาฝากพี่ตอนน้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้อง เรื่องราวนี้ผมคิดว่ามันอาจสิเป็นเรื่องราวเตือนใจสำหรับใดที่มีโอกาสขับรถ หรือว่าเดินทางตอนกลางค่ำกลางคืน แล้วเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับคุณที ถึงแม้นจะบ่ได้ขับรถไปเส้นทางเดียวกันกับคุณที แต่ว่าถนนทุกสาย ถนนทุกเส้น ผมเชื่อว่ามีเรื่องราวความหลอนอยู่ทุกหนทุกแห่งครับพี่น้องครับ การขับรถเวลากลางค่ำกลางคืน มันบ่ได้มีอันตรายจากสิ่งที่มองบ่เห็นอย่างเดียวครับ อันตรายจากคนก็อันตรายบ่แพ้กันครับผม การที่สิลงไปซอยคนระหว่างทางนั้นเป็นเรื่องราวที่ดีครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องคิดถึงความปลอดภัยของตัวเฮา และก็คนที่โดยสารไปนำเฮานำครับ ว่ามันปลอดภัยบ่ ถ้ามันเสี่ยงอยู่ในพื้นที่ที่เปลี่ยว บ่มีผู้คน อันนั้นผมว่าหลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงดีกว่าครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับฟัง ขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจที่ส่งให้เกษตรสำมะปี๋